นำโชค ดูดูเอาแปรงแม่มากัด เอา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 แปรงแม่มากัดดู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  เอาแม่มาแย่งเลย แม่มาแย่งดู ดูทีเนี่ย เอาเอาแย่ง แย่งเลยแย่งไปแย่ง ดึง ดึงแรง เอาดูดูดูอาการ
โอ้ยคันคอ
อาการขอขอขอ
ย่านมันตาย
ขอขอมันคาบอยู่ลองจับที นั่น ให้ง่ายๆไหมเนี่ยขอก่อน ขอก่อน ขอ ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอ อืมสิอาจับดีๆดิ ดูดูเอา นั่น มันหันหัน เนี่ยแอะแอะครูครู เอาครูนอนเล่นเอาหมดแล้วไปเลย